อยากมีบ้านโว้ยวันนี้แอดพาดูโครงการศุภาลัยวิลล์วงแหวนลำลูกกาคลองเจ็ดที่นี่มีแบบบ้านให้เลือกถึง ห้า แบบ หลังนี้ที่แอดพาดูคือแบบบ้านศุภลัคนาบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตร ภายในประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ศูนย์พักผ่อน และก็ สอง ที่จอดรถค่ะ ซึ่งพื้นที่โซนนั่งเล่นเชื่อมต่อกับโซนรับประทานอาหารได้อย่างลงตัวนะคะ แล้วก็ห้องครัวได้มาแบบครัวปิดนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องต่อเติมเพิ่มเลยนะจ๊ะ ภายในก็จะมีประตูเชื่อม สามารถเดินออกไปยังโซนซักล้างหลังบ้านได้ด้วยจ้ะ บรรยากาศชั้นล่างถือว่าโปร่งโล่งสบายน่าอยู่สุดๆเลย ไปดูชั้นสองกันต่อเลยดีกว่ากับห้อง Master Bedroom นะจ๊ะ ต้องบอกเลยว่า ขนาดใหญ่มากเลยทีเดียวกว้างสุดๆ วางเตียง king size ได้ โต๊ะทำงานข้างเตียงได้ ชั้นวางทีวี เก้าอี้เอยจัดเต็มไปเลย มีมุม walk in closet แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนอน สอง จะบอกว่าให้มาโอ้ขนาดใหญ่ไม่แพ้กันนะ ซึ่งการตกแต่งเป็นไอเดียแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัย